เบาะนี้ใส่เจลหน้าหลังเลยนะครับ การใส่เจลทำให้ พื้นสัมผัสของเบาะนี่ นุ่มมากๆนะครับ แม่บ้านจากที่เคยซ้อนในไกลนะครับ บางคนอาจจะบ่น นะครับ เจ็บก้นปวดก้นนะครับ บอกเลยว่าฝังเจลเข้าไป หายห่วงแน่นอน นี่มาดูวิธีการถอดประกอบเบาะกันเลยดีกว่าว่ามันใส่ยังไง แล้วทำไมมันถึงแปลกกว่ารุ่นอื่นนะครับ มาดูกันนะ
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son, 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เจอกับผมเคโต้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการถอดประกอบเบาะ ZX10R ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง ZX10R ตัวใหม่จะเป็นการถอดประกอบเบาะไม่เหมือนกับ ZX10R ตัวเก่านะครับ มันจะมีความแตกต่างอยู่ชนิดที่คาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีความแปลกที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ขณะที่ผมแปลงวันแรกนะครับ ผมใส่เบาะไม่ได้นะครับ ตอนนั้นเพราะว่า งง <laughs> งงกับทิศทางเอาซะแบบ นั่งทำอยู่ 2 วันนะครับเพราะว่าไปดูคลิปก็ไม่มีใครลงคลิปวิธีใส่เบาะถอดเบาะนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆการถอดประกอบใส่เบาะของ ZX10R เนี่ยมันทำยังไงนะครับ มาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเบาะนะครับ นี่ เบาะ หลังเบาะหน้านะครับ ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนเบาะนะครับ ร้าน raceline นะครับ raceline เบาะแต่งนะครับ ของดีพรีเมียมนะครับสำหรับเบาะบิ๊กไบค์นะครับร้าน raceline นี่คืออันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นเบาะพรีเมียมที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ขนาด ทีมงานแข่งยามาฮ่าก็ยังเลือกใช้เบาะ raceline นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เบาะดีมากนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี raceline เบาะแต่งบิ๊กไบค์สุดยอดจริงๆครับ <laughs> นี่ โลโก้ Bigbike Story นะฮะเพื่อนๆสามารถ custom ลายด้วยตัวเองได้นะครับ ว่าจะปักอะไรลงไปตรงไหนยังไงลายสีไหนผ้าอะไรไงเลือกได้เลยครับเลือกได้หมด แล้วก็นี่เลย ผมก็ได้เลือก โลโก้นะครับ Winter Test ไว้ ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเป็น Kawasaki Racing Team นะครับสำหรับเบาะหลังนะครับ บอกเลยว่าเบาะดีมากๆนะครับ เบาะนี้ใส่เจลหน้าหลังเลยนะครับ การใส่เจลทำให้ พื้นสัมผัสของเบาะนี่ นุ่มมากๆนะครับ แม่บ้านจากที่เคยซ้อนในไกลนะครับ บางคนอาจจะบ่น นะครับ เจ็บก้นปวดก้นนะครับ บอกเลยว่าฝังเจลเข้าไป หายห่วงแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าซ้อนไม่เลิก <laughs> อาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสีย ท่านพ่อบ้านก็พิจารณาเอานะครับ แม่บ้านนี่ติดเงียบแน่แน่ไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเบาะนุ่มนั่นเองนะฮะก็ฝังเจลหน้าหลังดูนี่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  กดเข้าไปสุดจัดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเบาะแต่งบิ๊กไบค์นะครับ ต้อง raceline เท่านั้นนะครับ เบาะพรีเมียมที่ทุกคนตามหานะครับ ผมรับประกันได้เลย Let's go โอเค มาดูวิธีการถอดประกอบเบาะกันเลยดีกว่าว่ามันใส่ยังไง แล้วทำไมมันถึงแปลกกว่ารุ่นอื่นนะครับ มาดูกันนะ มาอ่ะตอนนี้เบาะหลังเอาไว้ก่อน นะ วิธีการใส่เบาะนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะต้อง มันจะมีเงี้ยงตรงนี้ถูกไหม การที่มันมีเงี้ยงตรงนี้มันจะต้องเสียบเข้าไป แล้วล็อกอย่างนี้ถูกไหมครับนี่ แต่ตัวนี้ ไม่ได้เสียบเข้าอย่างนี้นะครับ เสียบไปข้างหลังนี่มาดูมาดูมาดู มันจะมีที่ยึดหูตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่ที่ยึดหูนี่ มาดูนะครับวิธีใส่ การใส่ จากข้างหน้าถอยไปข้างหลังนะครับ พอมาข้างหลังแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะติดถังนะครับ ถ้าเป็นถังโหนกมันจะติดถ้าไม่โหนกไม่เป็นไร ดึงถอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ตัวเขี้ยวล็อก ลงไปข้างล่าง แล้วก็ดันเขี้ยวล็อกล็อกแบบนี้นะครับมาดูข้างบนนะครับ พอดันเขี้ยวล็อกล็อกแบบนี้เสร็จเห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเข้าไปที่แป้นยึดหู เป็นไงบ้าง มาดูอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูการถอดและประกอบไปด้วยครั้งเดียวพร้อมกันนะครับ การถอดปกติเบาะรุ่นอื่น มันจะต้องดึงข้างหลังแล้วถอยมานะครับอย่างนี้นะฮะ ดึงข้างหลังแล้วก็ถอยออกเพื่อที่จะให้ตัวล็อกเขี้ยวนะครับ หลุด แต่ว่าอันนี้ ดึงไปข้างหลัง ยกข้างหน้า ดึงออกข้างหน้า นี่เป็นไง แปลกไหมครับ ผมบอกเลยว่าวันแรกที่ผมแปลงอ่ะ ผมก็คิดว่าเบาะทุกเบาะมันต้องใส่แบบนี้แน่เพราะมันเป็นเขี้ยวอย่างนี้ครับ เรื่องฮาๆมันก็คือ ผมพยายามยัด แล้วมันติดมาดูมาดูนี่มาดูนี่ ยัดแล้วมันติดใช่ไหมนี่คือสัญชาตญาณที่เราใส่เบาะทั่วไปใช่ไหมจากเราไม่เคยเจอแบบนี้ ติดนะครับ ผมอันนี้ผมงงแบบ ผมพยายามดันเบาะอะไรวะ จะดันกดหูเข้ามันก็จะหักนะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมพยายามทำอยู่2 วันนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยกว่าจะเจอวิธีของมันนะครับ เป็นวิธีที่แบบ <laughs> คาดไม่ถึงนะฮะโอเค มาดูวิธีใส่ ที่ชัดๆด้านบนด้วยนะครับ การใส่ก็คือเสียบ หูหลังเข้าไปตรงตำแหน่งนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้ว กดลง ดันเขี้ยวล็อกไปข้างหน้า เห็นไหมครับ ก็จะตกลงไปแล้วก็ ยึดน็อตได้เลย ยึดน็อตได้เลย น็อตตัวนี้นี่ใส่เป็นน็อตหัวจมเข้าไป ขันยึด นี่ โอเคจึงมือนะครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ ชุดเบาะตรงนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวใหม่มันจะมีแป้นอีกแป้นหนึ่งนะครับ การใส่เบาะตัวใหม่ไม่ต้องถอดแฟริ่งท้ายเหมือนตัวเก่านะครับ ถ้าตัวเก่ามันจะต้องถอดแฟริ่งชุดประกบหลังด้านนี้ออกมานะครับ แต่ตัวใหม่ไม่ต้องนี่จะมีแผ่นนี้เล็กๆ แผ่นหนึ่งอยู่ใต้เบาะเสียบเข้าไปได้เลย นี่โอเคนี่ก็เป็นเบาะท้ายนะครับใส่เหมือนกัน <laughs> เบาะท้ายใส่เหมือนกันกับตัวเก่านั่นแหละนะครับ เสียบเข้าไปด้านหลัง กดลงเรียบร้อยเบาะบักงูเหลี่ยมนะครับ Bigbike Story จาก raceline เบาะซิ่ง เบาะพรีเมียมนะครับ โนหนึ่งของประเทศไทยผมบอกเลยพูดคำพูดนี้ไม่เกินจริงนะครับเพราะว่าเบาะเขาดีสไตล์พรีเมียมนะครับ หนังนะครับเข้ารูปเห็นไหมครับดูด้านข้างเข้ารูปสวยๆนี่ นุ่มๆนะครับนี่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 เบาะเจลหน้าหลังนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมนั่งให้ดู นี่ เห็นไหมครับ นี่นิ่มๆเลย เวลาออกทริปทางไกลนะครับข้อดีของการเบาะฝังเจลนะครับออกทริปไกลๆมันจะทำให้เราเนี่ย คลายการปวดตูดได้นะครับท่านชายนะครับใครที่ไข่หย่อนๆนะครับสำหรับใครที่ไข่หย่อนเท่านั้นนะฮะนี่ <laughs> ใครที่ไข่หย่อนนี่นั่งกดลงไป ไข่ของท่านจะไม่กระแทกแล้วนะครับผมบอกเลยข้อดีของการฝังเจลนะครับสุดๆเยี่ยมนะฮะโอเคมาดูกันนะครับด้านบน เป็นยังไงนี่ ตรงนี้ เป็น หนัง ด้วยแถบแดงนะครับเข้ากับลายสติกเกอร์ของรถนี่เลย ต่อแถบแดงมานี้ตัวนี้เป็นลาย Kawasaki World Superbike 2022 นะครับ ลายต่อสวยเลยตรงนี้เข้ารูปนะครับลายต่อถึงกันสวยๆเบาะซ้อน โอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะครับการใส่เบาะ ZX10R ตัวใหม่นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองนะครับฝากด้วยค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ